มันก็ไม่รู้หรอก
ผมยินดีที่จะมาได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ช่างมัน
เดี๋ยวว่าหลังเดี๋ยวผมวิ่งออกไป มันก็อยากรู้ว่ามันไม่ได้ไป
มาดู แต่อย่างเงี้ยเจตนาพี่เขาแท้ๆเขาปล่อยอยู่แล้ว เขาปล่อยแน่นอนแต่ยังไม่เจออะไรท่านเอง เดี๋ยวไปเที่ยวสวน
ครับ
ซื้อเมลอนกลับบ้านด้วย <laughs>
ทั้งนี้มัน
โอเค
เขียวเนี่ยปิดเลย
เดี๋ยวนี้มัน
หวานดิ หวานเจี๊ยบเลย
ลองดูลอง
ของเนาะ หวานมากครับ มาทำงานไปด้วยไปเที่ยวไปด้วย อร่อยมาก ไปตามเข้ามาดูในสวนกันมา
ตามเข้าไปดูเลย
อันนี้ปลูกกี่เดือนนะพี่อันนี้
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
จาก ที่เมล็ดเพาะเมล็ดเลยเดือนหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องมาคัดเอาไอ้พวกนี้ออกหมด
แล้วปกติมันต้องกี่เดือนมันถึงจะขึ้นเป็นลูกแบบที่เรากินกัน
อีกเดือนหนึ่งผมก็ตัดได้แล้ว
เดือนเดียวเองเหรอโอ้
2 เดือน
อ๋ออันนี้คือลูกเขาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องมาแขวนเดี๋ยวไปดูที่แขวน
เนี่ยเราดูลูก เล็กๆอันนี้คือลูก1 เดือน
แต่ว่ามันเกิดมาได้แค่5 วันเนี่ยคือเกสรตัวผู้
ครับ
แล้วเราจะต้องพู่กันเขี่ยเพื่อมาผสมเกสรตัวเมียตัวเมียมันจะมีลูก
อ๋อ
อีก2 วัน 3 วันก็เป็นลักษณะนี้นะเนี่ย 3 วันเอง
อ๋อ
การเจริญเติบโตของมัน
อันนี้คือ3 วัน
ครับจากเนี่ย
อ๋อแต่เราต้องเอามาเขี่ยก่อนใช่ไหม
เขี่ยก่อน
แล้วถ้าเราไม่เขี่ย
ไม่ได้ฝ่อไปเลยมันจะเหลือง
อ๋อถ้าเราไม่เขี่ยมันก็ไม่ติด
มันจะเหลืองไปเลย
นอกโรงเรือนผึ้งมันจะผสมให้
พวก
อ๋อ
ไอ้แมลงพวกอะไรมันจะพาหะคือนำจากตัวผู้มาผสมตัวเมียให้
ครับ
อันนี้มันไม่มีอะไรไง
ครับ อ๋อเราต้องมาผสมเองต้องเขี่ยทุกอันวันนี้ไม่ได้แค่มาซื้อพระได้มาเที่ยวสวน
ครับ เขี่ย อย่ามา ตอนผมลงกับพื้นกันแล้วไอ้บังคับหวานบังคับอะไรไม่ได้ไง
<laughs>
ก็เลยต้องมา
ต้องเข้าไปในโรง
ไม่ใช่
นี่ลูกโตแล้วนั่นน่ะ
ต้องเอามาใส่ถุงอย่างเงี้ย
ครับ
ถุงใครถุงมัน แล้วต้นหนึ่งก็เอาไว้แค่ลูกเดียว
อ๋อต้นเดียวลูกเดียว
ครับแต่พวกนี้ตัดแล้ว
นี่ครับอันนี้คือ ที่พร้อมจำหน่ายโหสวยมากเลย อันไหนตัดได้แล้วบ้างพี่เดี๋ยวซื้อกลับไป
ได้หมด ได้หมด
นี่แล้วก็กินนี่ออก
ตัดนี่นะ
ครับ
ไม่เคยเป็นแต่เซียนพระอย่างเดียว นี่นะตัดนี่นะ
ครับ
ถ่ายรูปไปเอาเซียนพระมาตัดแต่งแล้ว
<laughs>
ดีนะเนี่ยเราเจอคน
โอเคโอ้สวยมากเลยครับ
เนี่ย
นะลูกก็สวยมากเลย
มันต้องคุยภาษาเดียวกันอย่าไม่เหลี่ยมกัน
ใช่ครับ
คน
อย่าอยู่ในฝักกัน
เราไม่ค่อยเจออย่างนี้
โอ้สวยนี่ครับ
เนี่ยสวยฮะ
วันนี้มา
ไปเลือกเอาลายสวย
ดูพระแต่ได้มาเที่ยวสวนเมลอน อย่างนี้ก็ยินดีนะครับ
ชิมแล้วเป็นไงคะรสชาติ
แน่นอนกว่า
โอเคกี่ลูกแล้ว สวยๆสวยๆ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่สวนเมลอนนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ตำบลคุสลอดครับ
อ๋อ
ตำบลคุสลอดหมู่
เป็นเมลอนยี่ห้ออะไรนะ
สมายเมลอนครับ
สมายเมลอน
ครับ กลุ่มสมายเมลอน
สมายเมลอน เมลอนที่นี่เยอะมากครับ แล้วหวานมากๆ ผมลองชิมแล้ว ได้ลองตัดดูแล้ว วันนี้ไม่ได้แค่มาดูพระแล้วครับ ได้มาเดินเที่ยว
ครับมาเดิน
ได้มาเที่ยวสวนด้วย ดีครับพี่ได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรเงี้ยยังไงวันนี้ผมขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ